เพชรบุรี ดินแดนที่ไม่เคยขาดพระเกจิผู้เรืองวิชา ตำนานพระผู้ละสังขารในสมาธิ หลวงพ่อชิน วัดท่าขาม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เด็กชายชินบุญงาม ได้ถือกำเนิดขึ้นที่บ้านหนองตาพดอำเภอชะอำ เมื่ออายุครบบวชท่านอุปสมบทณวัดตโนดหลวง โดยมีหลวงพ่อทองสุขเป็นพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อชินเป็นศิษย์ใกล้ชิด ผู้รับการถ่ายทอดวิชาสมาบัติ และอาคมจากหลวงพ่อทองสุข สืบสายพุทธาคมอย่างลึกซึ้ง ทั้งพระธรรมวินัย และคาถาโบราณ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คณะศรัทธาท่ายาง พร้อมใจกันนิมนต์หลวงพ่อชิน มาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดท่าขาม และเริ่มบูรณกุฏิอุโบสถ เสนาสนะให้กลับมามั่นคงงดงาม หลวงพ่อชิน เชี่ยวชาญวิปัสสนาธุระ สามารถเข้าฌานสมาบัติถอดกายทิพย์ออกจากร่าง ก่อนเข้าสมาธิท่านกำชับศิษย์ไม่ให้รบกวนภายในสามวัน แต่ครั้งนั้นท่านเข้าสมาบัตินานกว่าหนึ่งสัปดาห์ ศิษย์เข้าไปปลุกด้วยความเป็นห่วง พบว่าหลวงพ่อชินได้ละสังขารในท่านั่งสมาธิวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า สิริอายุ ห้าสิบสาม ปี พรรษา สามสิบสาม แม้ร่างดับสูญแต่บารมีและศรัทธาของท่านยังสถิตอยู่ในใจลูกศิษย์ชาวเพชรบุรีตราบนานเท่านาน ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ หรืออยากรู้เรื่องราวพระเกจิท่านไหน คอมเมนต์แล้วกดติดตามไว้ได้เลย ขอบคุณครับ